สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lovelovejaja ในบรรยากาศหน้ากล้องเห็น ชื่อมือถือผมขึ้นอีกแล้วนะฮะ วันนี้
เออ
นะฮะ อาจจะมาแปลกหน่อยปกติเล่นแต่เกม นี่นะผมได้ทำการ ซื้อการ์ดนี้มาครับ Battle of ตลิ่งชันนี่คือ บอกก่อนวันนี้เราอยู่กับคุณตูนนะฮะขอเสียงคุณตูนหน่อย
อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมทั้งหลายไอ้นินจามันติดการ์ดแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญด้านการ์ด บอกกันว่าเรา
แต่ละ
ผมตัวผมนะฮะ เอาจริงๆรู้จัก Battle of ตลิ่งชันตั้งแต่มันทำแล้วแต่ว่าผม เพิ่งมาซื้อเมื่อประมาณเมื่อวานเองใช่ไหมหรือเมื่อวันก่อนวะ เมื่อวันก่อน คือเพิ่งจะมาสนใจอยากเล่นว่า ตอนนี้มันไม่ค่อยมีงานเนาะมหาลัยก็ติดแล้วเฮียติดทั้งคู่แล้วมหาลัยอ่ะม.6 ก็ปิดเทอมแล้วก็เลย ว่างแล้วก็อยากหาอะไรเล่นนะก็มากลับมาสนใจเกมการ์ดอีกครั้งหนึ่ง เนาะก็เลยเห็นการ์ดคนไทยนะของพี่พระสุโลก็ Battle of ตลิ่งชันนะ ซึ่งอันนี้เอาให้ดูเฉยๆนะผมซื้อ deck นี้มาทุกคนซื้อ deck นี้มา พระอิศวร แล้วครั้งแรกที่ผมซื้อนะผมไม่รู้ด้วยตัวด้วยว่าผมได้การ์ด rare เนี่ยผมได้การ์ดใบนี้ จนคุณตูนมาบอกผม ผมได้การ์ดใบนี้ทุกคนเมียพระอิศวรแบบบอร์ด rare ใช่ไหมตูน
ใช่ใช่การ์ดบอร์ดเลยอะ
แบบนี้ แล้วก็
เออ
คลิปเนี้ยเราจะมาสุ่มกันนะนี่ผมซื้อมาเป็นซองสุ่ม กล้องมันอาจจะแคบไปหน่อยนะ คุณต้องปรับกล้องไกลๆไกลขึ้นอีก เฮ้ย
โอ้โหความเสียหายไปเท่าไหร่เนี่ยเพื่อน
ก็ซองละ50ซื้อมา250จริงๆ
โอ้ย
อันนี้ไปซื้ออยู่นายอินนะแล้ว เขาเหลือประมาณ10กว่าซองแล้วเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะเราก็เลยสักประมาณนี้ถ้าประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ลองซื้อมาสุ่มดูนะฮะก่อนหน้านี้ผมซื้อมาแล้ว
อืม
ก็คือซื้อมาพร้อมกับเด็กไอ้พระอิศวรเลยนะเป็นผมซื้อมาซองหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าการมันเก่งไหมก็ใครรู้บอกด้วยนะครับอันนี้ก็คือนี่มีตัวนี้ผีเสื้อมีแบงค์ มีพญานาค มีไอ้เฮี้ยนี่แล้วก็มีไอ้เฮี้ยนี่นะฮะโอลิวันด้วย ซึ่งพวกนี้เราจะเก็บไปก่อน วันนี้เราจะมาเปิด5อันกันเป็น BT07 เซตพี่หน่วง เราจะได้พี่หน่วงหรือเปล่ามาดู เอาจริงนะคาดหวังว่าอยาก
เหลือได้พี่หน่วงนี่คือรวยนะ
โอ้พี่หน่วงแพงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เห็นในกลุ่มอย่างแบบก็200อะเพื่อน
เอาจริงๆเลย
เปเปอร์แรนี่1,000นะ
คือใบนี้ราคาเท่าไหร่
กูไม่รู้
กูขายได้เลย ใครอยากได้ติดต่อมา
มึงถามในกลุ่มยังอ่ะมีคนตอบไหม
ไม่มีเขาเหมือนแอดมินเขาลบโพสต์กูด้วย กูกดไปดูโพสต์ตัวเองมันไม่ขึ้นอ่ะ
เอ้ย อ้าวสัตว์แอดมินทำงี้ได้ไงวะ
ผมไปโพสต์ในกลุ่มแต่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อขายไปโพสต์ในกลุ่มซื้อขาย Battle of Talingchan ผมโพสต์การเนี้ยผมโพสต์ลงไปแล้วผมบอกว่าเพิ่งเข้าวงการครับเพิ่งซื้อครั้งแรกการนี้ rare ไหมครับราคาเท่าไหร่ แต่โพสต์กูหาย กูงงอยู่
เออสัตว์
ผมไม่ได้ปัดนะนี่ผมไม่รู้จริง
เออคนเพิ่งเข้าวงการอ่ะเอาอะไรมากวะแอด่มิน
ใช โอเคทุกคนเรามาเปิดกันเลยดีกว่าไม่พูดเยอะแล้ว3 นาทีแล้วมา5 ใบนะครับ5 ใบเอ้ย5 ซองซองละ50ซื้อมา250 บาท5 ซองการ์ดทั้งหมด97แบบมี paper rare มีอะไรพวกนี้ เปิดเลย อันนี้เขาเรียกว่าทำให้มันตกใจ แล้วเปิดจากด้านหลังนะฮะนี่ ฉีกกระชาก
นะ
เฮ้ยเฮียไม่กล้าดูอ่ะ
ใจเย็นดู
เชี่ยเด็กม.6 เล่นการ์ด
ค่อยๆดูจากใบแรกดี อืม
กูเห็นขอบใบสุดท้ายละ
เออเห็นเหมือนกัน
เอ้ยหรือเปล่าวะเฮ้ยไอ้เหี้ยใบแรกครับ เจมี่ขยะสังคมเชี่ยแจ็คแป๊บโฮวะเนี่ย
ไอ้ สังคม
ใช่ไหมตัวเนี้ยต้นแบบมันคือใครวะ
นั่นดิกูไม่รู้เหมือนกันเห็นในบทแม่ง อยู่กับน้องไอซ์อ่ะ
หรือว่าน่าจะเขาน่าจะคิดขึ้นมาเองหรือเปล่า
แต่ในชีวิตจริงไม่น่าใช่ แต่ทรงผมนี้กูว่ามีคนเดียวนะเพื่อน
หน้าตาอย่างนี้นะเฮ้ยแต่
ไม่พลาดจริง
การเนี้ยเท่นะ
จริงกูก็ชอบแบบเหมือนเรียกไง เหมือนเป็นตัวแทนของพวกขยะสังคมในรายการ
เอาจริงๆอ่ะ อันนี้อยากรู้เด็กไอ้พวกขยะสังคมอ่ะเล่นเฉพาะกับขยะสังคมหรือว่าเล่นกับพี่หน่วงเลย
เล่นกับพี่หน่วงเว้ย
เชี่ยของเสริมพี่หน่วงว่ะใครอยากได้ทักมานะครับแฟนเพจเพอร์เจอร์ขายได้นะครับราคาเท่าไหร่เสนอกันมา
เสนอได้เลยครับ แต่ต้องมากกว่า10 บาท
มี skill จุติสอดแนม7ใบนำอาวุธชีวภาพ M ตัวเต็ง M ตัวเต็งไม่ใช่ M ตัวตึงเหรอ
ไอพี่เอ็มตัวเต็งสายต้ออะ
M ตัวเต็ง1ใบจากที่สอดแนมแนะนำขึ้นมือการ์ดที่เหลือเรียงนำไว้ใต้
เออไอ้นั่นแหละ
deck เรา คำสั่งเสียคือ skill อะไร
ก็ตอนที่มันถูกทำลายจากสนาม
อ่า สอดแนม3ใบโอ้สายสอดแนมนำอาวุธชีวภาพ M ตัวเต็ง1ใบจากที่สอดแนมนำขึ้นมือการ์ดที่เหลือเรียงไว้ใต้ deck เราโอเคใบแรกผ่านไปแล้วฮะมึงเห็นขอบไหมอะ
เห็นดี
มันคือเหี้ยอะไรทำไมมันขอบนี้อันนี้จะได้เป็นการ์ดธรรมดา
เมจิกไงเมจิก
ของ magic โอ้ไม่ rare เลยฮะ อุ้ยเหี้ยโอ้ยการ์ดคนจีน
อุ้ยมีเลย
เหี้ยติดแท็กชาวต่างชาติที่มาแล้วว่ะอันนี้เป็น deck ที่อยากเล่นเหมือนกันนะ เป็น deck ไอ้ผา deck ไอ้ผา
เออเนี่ยกูอยากทำ deck นี้เหมือนกันแต่ทำแล้วเอาไปขายต่อให้ผา
skill turn ละครั้งสั่งใช้ทำไมคำว่าสั่งใช้คือยังไงต้องใช้เท่านั้นเหรอ
ก็คือถ้าก็มึงไม่กดสั่งใช้มันก็จะไม่เกิดผล
เลือกอวตารหิมะนักเดินทางอันนี้มันคือสัญลักษณ์นักไอ้ต่างชาวต่างชาติเดี๋ยวกูไปดูแล้วชาวต่างชาติ
เก็ตปะ อืม
หนึ่งใบในอวตารที่เลือกpower +1ต่อจำนวนทหารหิมะทุกๆ2ใบในนรกฝ่ายเราจริงๆเหมือนฝ่ายนะเห็นว่ามันต้องใช้ทหารหิมะเยอะเนาะต้องเน้น drop เน้น drop
อืมจะคล้ายๆแบบนรกแต่ว่าต้องถมเน้นถมไม่เน้นเรียก
ตุน สีแดงตุน คอร์ส2เฮ้ย magic ปะเนี่ย
ใครวะเข้ามา
ปุ๊บโอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
ขอให้กูแบบฝ่ายสังคมอะ มาอีกตัวเพอร์ซิอุส
ก็กินสิ ไอ้เหี้ย
คำสั่งเสียนำการ์ดที่อยู่ใน magic zone ของฝ่ายตรงข้าม1ใบกลับขึ้นมือเจ้าของ ของฝ่าย โอ้แต่จริงๆไม่ได้ใช้เยอะเนาะ
อืม
ไม่รู้ดิเท่ดี ปุ๊บโอ้ยเสาธง ต่อเนื่อง อวตารทุกใบบนอวตารโซนได้รับ อะไรอะ ลูกฮึด
ลูกฮึด
ลูกฮึดคืออะไรวะ
ใช่ คือสมมติว่า ในเกมปกติถ้าเรามีพลังสามเราตีอวตารพลังสามมันจะตายคู่เว้ยแต่ถ้าเรามีลูกฮึดเราจะไม่ตาย
อ่า อ๋อ
เออ
มันเป็นของ deck อะไรสักคำสั่งเสียเนี่ย
ถ้ามี
ไอ้เสาธงเนี่ย
เออ ถ้าจะไม่ผิดก็เด็กบางระจันมั้ง
อ๋อเหรอ
อืม
มีธงจีนด้วยนะ ธง
อันนี้
อเมริกาต่อเนื่องคือยังไง
การ์ดสามอันนี้ ก็คือเกิดผลตลอดเวลาเว้ย
ต่อไปครับการ์ด มันคือการ์ดสุ่มใช่ไหมอันนี้คือแบบว่ามีโอกาสเป็นการ์ดฟอยล์หรือมันไม่มีด้วย
ขั้นต่ำมันคือแรเว้ย
โอเค 3 2 1ฟุบ
อืม สถานีตำรวจ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยขอบเหมือนไอ้เหี้ยนี่เลยขอบแบบขอบสีทองอ่ะสถานีตำรวจ โอเคสถานีตำรวจ
เออนั่นแหละระดับแร
เป็นการ์ดอันนี้คือการ์ดเซตใช่ไหมการ์ดโซน เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืมอืมการ์ดแลนด์
การ์ด land อวตารตำรวจอ๋อที่ตำรวจได้รับความสามารถตาม symbol ก็คืออันนี้ตรงนี้ เผ่า
ใช่
อวตารตำรวจได้รับความสามารถตาม symbol ของอวตารใบนั้น อ๋อถ้าเป็นมนุษย์ power +2 ถ้าเป็น หุ่นยนต์ ได้รับสามัคคี ถ้าเป็นผีได้รับโล่มนุษย์ อันนี้สนไหมมึงสนไหมการนี้
โอ้โหเฮีย
คนจะเล่น deck หุ่นยนต์เนี่ยสนไหม
ไม่เป็นไรวะเพื่อน
โอเค จบไปแล้วฮะสำหรับ ซองแรกก็ถือว่าไม่ได้สำหรับผมนะ ผมไม่รู้มูลค่าการ์ดนะ แต่ว่า สำหรับผมโอเคนะสามใบนี้ผมไอ้สองใบนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นแต่ผมโอเคสามใบนี้นะ คือมันกวนตีนดี
เอ้ยดิน กูซื้อเสาธงต่อได้ปะ
ได้ไปดูราคามากูเท่าไหร่
10 บาท
เออเฮียกูขายก็ได้10 บาทอะใบละ10อะ
เออดิวดิวดิว
โอเค ต่อมาครับ เปิด เชื่อกูเห็นเขาเอากรรไกรตัดนั่นน่ะแต่กูไม่มีกรรไกรว่ะ
ไม่เป็นไรเว้ยเฮีย
ตอนกูแกะกูก็แกะอย่างนี้ตอนนั้นน่ะ
เอามือแง่นี่แหละคลาสสิก
เออ เอ้ยกูตอนแรกกูนึกว่ากูว่าจะใส่ถุงมือถ่ายกูลืม
โอ้โหแบบ
เออไม่เป็นไรช่างแม่ง มาแล้วฮะ อ่ะแกะจากด้านบนดีกว่าเท่ๆ เถียงทนน่วง ปุ๊บ การ์ดแรกครับ เป็นลิง
ใครวะนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ บัวนิด
วานอนเหรอ
วานอนแห่งสวนสัตว์ ต่อ skill ต่อเนื่องอวตารใบนี้สามารถโจมตีได้ ต่อเมื่อเราควบคุมอวตารวานอนใบอื่นอยู่บนอวตารโซนฝ่ายเราเท่านั้น
อ๋อต้องมีเพื่อนถึงจะตีได้
เหรอ สายลิง โอเค ราคาชาติที่คุณขาย
<laughs>
<laughs> ไอ้ยี่ชื่อการ <coughs> โอ้ยโทษทีฮะพอดีไอ ไอ้เชี่ยราชาเชี่ยแม่งเชี่ยราคาชื่อการเป็นจุดตีนว่ะเชี่ยดีว่ะ ส่งทหารหิมะ2ใบจาก deck เราลงนรกจากนั้น สับ deck หากในนรกเรามีอวตารหิมะ หากในนรกเรามีอวตารหิมะตั้งแต่10ใบขึ้นไปจั่วการ์ด1ใบ กูได้ทหารหิมะแล้วกูอยากได้ทหารหิมะแล้วแต่ตอนเนี้ยราคาชาติที่คุณขายโอ้โห15 บาทหรือเปล่า กูขายบ่อยนะกูพูดเลย
โอ้ยเหรอ
การ์ดดีนี่หว่า เฮ้ยแมรี่พนักงานต้อนรับเป็นชาวต่างชาติ มันคือสายอะไรเนี่ย
นี่
ไม่มี gem ด้วยนะเป็นคอร์สอย่างเดียวไม่มี gem ด้วย skill turn ละครั้งสั่งใช้ในช่วง end phase ทอยลูกเต๋า1ครั้ง สอดแนมตามจำนวนผลลัพธ์ที่ได้สามารถนำอวตาร1ใบจากที่สอดแนมขึ้นมือนำการ์ดที่เหลือเรียง นำการ์ดที่เหลือเรียงและนำไว้ใต้สุดของ deck แต่ว่าเอามันเรียงยังไงคือเรียงตามแรกหรือเรียงตามใจเรา
ก็คือเรียงตามใจเราไง
นำไว้ใต้สุด
แบบมึงเรียงยังไงก็ได้แล้วเอาไปไว้ใต้กองเลย
การ์ดต่อไปฮะ เฮ้ยกูเห็นขอบใบสุดท้ายแล้วไอ้สัตว์ไม่ใช่มันน่าจะ rare ธรรมดา เปลี่ยน main เฮ้ยอันนี้การ์ดไอดอลปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่สายโอตะ
เลือกอวตารไอดอลหนึ่งใบบนอวตารโซนฝ่ายเราที่มีการ์ดโอตะสวมใส่อยู่ นำอวตารใบนั้นกลับเข้า deck อัญเชิญอวตารไอดอลหนึ่งใบจาก deck เราที่คนละชื่อกับอวตารที่เลือก และนำการ์ดโอตะที่สวมใส่อยู่ทั้งหมดของอวตารที่เลือกไปสวมใส่ให้อวตารถูกอัญเชิญก็คือเปลี่ยนไอดอลเปลี่ยน main
เออเปลี่ยนตัวมาเล่น
โอเคเข้าใจอยู่
เออเป็นนี่เก่งอยู่นะเรียกเรียกมาได้แบบฟรีๆเลยอะ
ใบสุดท้ายฮะ ถ้า rare ธรรมดาเอ้ยขอดูหน่อย ค่อยๆค่อยๆดู เป็นแมลงเป็นแมลง
อืมออท่า ใครวะ
แมงปอเปล่าวะปุ๊บแมงปอจริงด้วยไอ้เหี้ย
ลิกกี้เฮ้ย
ตั๊กแตนหยินเฮ้ยตั๊กแตนหยินว่ะหงาย life card ใบบนสุดของเราหนึ่งใบจากนั้นเลือกคว่ำ life card ของเรา หนึ่งใบความสามารถนี้สามารถคว่ำ life card ได้แม้อยู่ในสภาพสาหัส ไม่อยู่ในสถานะสาหัสอ๋อ
อืม
turn ละครั้งสั่งใช้ถ้าในสนามฝ่ายเรามี บัลลังก์ตั๊กแตน อะไรวะบัลลังก์ตั๊กแตนศตวรรษโอ้โหเหี้ยมันเวอร์จังวะเฮ้ยเป็นการ์ดเล่นกับ life card ก็แปลว่า deck ตั๊กแตนก็ต้องเป็นสายแบบ
อ๋อ
berserk ประมาณหนึ่งดิ แลกเลือดหน่อย เอาเรื่องเอาเรื่อง
อืม มึง ลองคิดภาพว่า life card ที่มันหงายหน้าอยู่เป็นแบบ ให้จั่วอะไรเงี้ยมันก็จั่วได้เลยเออ
ก็โอเค
ก็เก่งดีนะ
ไอ้เหี้ยเหลือ3ใบยังไงเหี้ยออกแต่
แต่ว่า
rare เฮ้ย ขอแบบอย่างเงี้ยได้ไหม อะไรเนี่ย paper rare เนี่ยอะไรเนี่ย cardboard rare โอ้ไม่ต้องเอาก็ได้ ขอแค่ดอก super rare ได้ไหมอยากได้แบบการ์ดที่มันแบบว่าดูแบบ มากขึ้นเงี้ยเรา common เกินไปละ
เออ
ต่อไปฮะซองที่3ซองที่3มาแล้วฮะอุ้ยโอ้โหใบเดิม Blank Portal อันนี้มีแล้ว Blank Portal ใช้ได้เมื่ออวตารโซนฝ่ายเรามี blank อยู่เท่านั้น สอดแนม5ใบเลือกอวตาร blank 2ใบจากที่สอดแนม1ใบลงนรกอีก1ใบขึ้นมือการ์ดที่เหลือนำเข้า deck และสับโอเค ว่าเห็นเขาว่ามันเป็นการ์ดดีนี่ หรือเปล่าของ
อืม
deck blank ใช่ไหม
ใช่มันเป็นการ์ดแบบ
โอ้ย กูเห็นใบสุดท้ายแล้ว rare ธรรมดาอีกแล้วสัส
Universal
โอ้ย <laughs> ไอ้เชี่ยมันกูว่ามันอยากให้กูเล่น deck นี้เอาจริงอ่ะ ดู ทนายเตะปาก
เอ้ย
เหี้ย
พี่หนูต้องมาได้เหี้ย
ตราบเท่าที่อวตารโซนฝ่ายเรามีพี่หน่วงอวตารใบนี้ได้รับเตะไข่เย็ดแม่ ทำไมกล้องกูแหลก โอ้ยทำไมกล้องกูแหลก
เออ
โอเคกลับมาเป็นปกติแล้ว
ไอ้ skill เตะไข่นี้แม่งโคตรมีประโยชน์เลยนะเว้ย
ก็คือเหมือน Shadow Dice ใช่ไหมตีได้เลย
ใช่ตีพลังชีวิตได้เลย
power เลยน้อย
ไม่แคร์ monster อืม
อ่ะต่อไป
เก่งกูว่า
ป๊อปโอ้ยไอ้เหี้ย ไม่อยากให้กูเล่นเซตนี้จริงๆว่ะ
อุ้ย มาคู่
ทนายกึ๊บทนายกิฟ ทนายกิฟไม่น่ารักเลยนะครับตราบเท่าที่อวตารโซนฝ่ายเรามีพี่หน่วงอวตารใบนี้ power +2 โอเค ปึ๊บ คาถาสต็อปปุ ไอดอลอีกแล้ว
โอ้ ไม่ไม่ไม่อันนี้สายจอมเวทกาลู
เอาเหรอ
อืมมันล้อมาจาก Black Magician Girl
อ๋อ สามารถใช้ได้เมื่อมีอวตารจอมเวทอยู่บนอวตารโซนฝ่ายเราเท่านั้น เมื่ออวตารจอมเวทตกเป็นเป้าหมายการโจมตีนำคาถาจากในนรกหนึ่งใบกลับเข้าใต้เด็กเรายกเลิกการโจมตีนั้น ก็โอเคไหมก็โอเคนะ ปึ๊บ
อุ้ย ตั๊กแต
เฮ้ยไอ้เฮียหยินหยาง
น
ตอนแรกกูนึกว่าได้ใบซ้ำตั๊กแตนหยินหยางไอ้ตาโคตรเท่ดูดิ
อุ้ย เท่ในอ่าน skill นี้
ตราบเท่าที่อวตารโซนฝ่ายเรามีตั๊กแตนหยิน อวตารใบนี้จะเพิ่ม power ตามจำนวน life card ของเราที่หงายอยู่โอ้ ใบละ1หากเราอยู่ในสภาพสาหัสอวตารนี้ได้รับ ลูกฮึดและโล่มนุษย์ ต่อเนื่อง้
โอ
อวตารใบนี้สามารถสวมใส่การ์ดได้เฉพาะการ์ดที่เป็นแมลงโอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่ามันเป็น ถ้าเกิดว่ามัน หงาย life อยู่ห้าใบตั๊กแตนอย่างมันก็จะ ยืน
ยืน 8ยืน8
แปดเลยนะเว้ย อืมต้องให้ตัวแบบ
เอาสมมติ
power เก้ามาตีอ่ะ
ทองที่4 นะฮะ
ยังไม่พีคยังไม่พีค โอ้ของซับพี่หน่วงออกขนาดนี้พี่หน่วงมาสักใบได้ไหม
มาอีกแล้วครับแบงค์ครับโอ้โห
โอ้โห
ใครเล่นเด็กแบงค์ซื้อได้นะครับซื้อได้ขาย10 บาทไหม10 บาทพอไหมหรือราคามันสูงกว่านั้น
มึงมีเท่าไหร่อ่ะสามใบแล้วปะ
โอเค 3 ใบละ คาถาสต็อปปู่อีกแล้ว ไอ้เอ้ย ไอ้เฮียนี่อีกแล้วเจ้าของร้านปลาทูน่ามันคือเด็กอะไรวะ เจมเขียวด้วย
นั่นดิพวกก๊าซสามัญปะ
โอ้ย ขอจบรายการเพียงเท่านี้ไอ้เหี้ย
เมื่อร่างที่พี่หน่วงจะถูกทำลายเอาเสียงทันหน่วงจากคอนซักลงนรกแล้วพี่หน่วงเอาขึ้นมือแทน เอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ปุ๊บ ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วหมอเลิฟฟันเหยินอีกแล้วขายครับขายครับขายขายครับผมมีแล้วขายแล้วครับขายครับ
เออ
ซองสุดท้ายฮะซองที่5เราจะแบบว่า นิ่งๆฮะโอเคผีเสื้อของเดซี่ซ้ำนะฮะอันนี้มีแล้วอันนี้มีแล้ว ดินแดนหิมะสีเทา มีแล้ว ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว เอ้ยเกลือ อุ้ย
อุ้ย
โอ้แต่มันไม่มี skill เลยแต่มันเป็นทองว่ะ
หุ่นยนต์สนับสนุนผู้กล้าดีเพรส
หุ่น ดีเพรส ดีเพรสดูเหี้ยชื่อดีเพรสเอาไหมตูน
โอ้โหได้นะได้ได้ได้
10 บาท
เดี๋ยวมันสีอะไร
10 บาทก็สีแดง
เออเออเอา
เอ้ามัน
มาแลกกับกูดิ
หุ่นยนต์มันสีแดงปะที่มึงจะเล่นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่หุ่นยนต์เป็นสีแดงเว้ย
เอ้ามันกูเดาว่ามันเป็น deck มึงนะอันเนี้ย น่าจะ deck ไอหุ่นยนต์ไมเกรนนะเพราะไอ้เหี้ยนี่มันดีเพรสเนี่ย
อืม
มีไมเกรนก็เป็นดีเพรสต่ออย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อเออว่ะ
โอ้โห
หรือว่าธีมของไมเกรนคือโรคภัยไข้เจ็บวะ
โอเคฮะสำหรับสรุปว่าวันนี้ก็ เอาจริงไม่มันก็เกลือนะแต่ความรู้สึกคือมันก็ไม่ได้ขนาดแย่ขนาดนั้นเพราะว่า อ่ะมึงดูไอ้เหี้ยเท่ เท่ก็พอแล้วป่ะ
เออกูว่ายินกับหยางเนี่ยเท่
โอเคฮะวันนี้ก็5ซองก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวมีมาเปิดอีกแน่นอนเดี๋ยวเราไปหาซื้อมาเพิ่มแต่ว่าจะเป็น BT04 เดี๋ยวหารซื้อกับตูนมันประมาณ
อ่า
1,500 บาทใช่ปะ
เออ
หรือ 1,200 วะ
1,200มั้งที่มึงเล่า เล่าให้ฟังรอบที่แล้ว
อ๋อคนละ 600
แต่ก็ เออแต่ก็ถึงตอนนั้นปุ๊บ ได้เจอแบบเรียกไงอีกบรรยากาศหนึ่งอะ ใช่ปะ ไปเปิดไหนในห้างเหรอ
เปิดหอมึง
โอ้ยตอนนั้นกูจะมีหอแล้ว
มอเอ้าตอนขึ้นมหาลัยมึงเอามึงว่าจะซื้อได้ตอนไหน
โอ้เป็นไปได้กูก็อยากซื้อตั้งแต่ตอน เทอมสองนะเพราะกูมีค่อนข้างมีตังค์แล้วก็เทอมสองไม่น่ามีเรื่องได้ใช้เงินแล้วอะ
เปิด
ยกเว้นเรื่องปาร์ตี้กับเพื่อน
ไป งั้นไปเปิดที่ห้างก็ได้ไปหาแบบ เช่า ตู้คาราโอเกะจะได้เงียบๆโอ้โหกูให้พี่พนักงานทุกคนอันนี้ผมให้คือผมหยิบมา แล้วผมบอกแคชเชียร์ที่นายอินนะผมบอกว่าพี่หยิบให้ผมได้ไหมห้าซอง พี่สุ่มให้ผมเลย
อ่า
ไอ้เหี้ยพี่ดวงก็ ใช้ได้นะครับ
ดวงพี่ดีอยู่บางทีพี่เขาอาจจะเป็น
พี่เขาอาจ
แฟนคลับมาเลยเด้อ
จะติดตามโหนกระแสนะโอเคครับทุกคนสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมในการเกลือของผมนะฮะก็ไม่ได้เกลือมาก โอเค เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเกี่ยวกับการ์ดเดี๋ยวอาจจะมาลงช่องอีกเพราะว่าเดี๋ยวกลับมาเล่นการ์ดละสนุกๆไวๆหน่อยชิวๆนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะ
สวัสดีครับทุกคน